มันเครียดนะมันเครียดคือวันนั้นที่คุยกันมันยังบอกว่าก็ไม่ก็ถามนะว่าแบบเครียดปะวะเอาจริงๆมันก็บอกมันเครียดคือถามว่ามีปัญหาไหมไม่ได้มีปัญหากันเลยมือที่สามไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยด้วยซ้ำ
หลังจากที่วงในนะคะได้มีการออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเชียร์ฑิฆัมพรได้เลิกลากับไฮโซบิ๊กปิดฉากชีวิตรัก 4 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงมิตรภาพดีๆที่มีให้กัน หลังกระแสข่าวเลิกรานางเอกดังเชียร์ฑิฆัมพรกับไฮโซบิ๊กแฟนหนุ่ม ด้านสาวเชียร์ได้เคลื่อนไหวโพสต์ทีเซอร์คลิปกับไฮโซบิ๊กพร้อมกับแคปชั่นว่า teaser The Last Episode ที่ยักษ์เอ๋ยการเดินทางครั้งสุดท้ายของพวกเราที่ญี่ปุ่น ฝากติดตามกันด้วยนะ พรุ่งนี้บ่าย2 #ที่ยักษ์เอ๋ย #Cheer Up Channel ขณะที่ทางด้านของไฮโซบิ๊กค่ะก็ได้มีการเคลื่อนไหวเข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวด้วยนะคะ ด้านเพื่อนๆในวงการก็เข้ามาส่งหัวใจให้กำลังใจกันรัวๆ ด้านแฟนคลับก็ยังคงไม่อยากจะเชื่อว่าทั้งคู่เลิกรากันค่ะ ต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงนะคะ โดยเมื่อคลิปเต็มออกมานะคะทางช่อง Cheer Up Channel ค่ะ ชื่อคลิป Full EP 12 The Last Episode of ที่ยักษ์เอ๋ยการเดินทางครั้งสุดท้ายของพวกเรา ญี่ปุ่นยี่ใจเอ๋ยออกมาเป็นทริปญี่ปุ่นของทั้งคู่หวาน พากันไปกินโอมากาเสะร้านชื่อดังที่ญี่ปุ่น พบว่าตอนหนึ่งในคลิปสาวเชียร์นะคะยังแซวด้วยถึงข่าวอักษรย่อคู่รักมาเท่ที่มีกระแสเลิกรากันก่อนหน้านี้ว่า ตอนเห็นตัวย่อเดี๋ยวตัวจริงต้องโผล่มารอมาเกือบเดือนแล้วคู่รักมาเท่คู่นั้นยังไม่โผล่มาเลย งั้นแสดงว่าใช่แล้วแหละคู่นี้
คู่รักมาเท่ก็อย่างนี้ เป็นคู่รักมาเท่ที่ตอนเห็นตัวย่ออะเดี๋ยวตัวจริงมันต้องโผล่มา รอมาจนเกือบเดือนละคู่รักมาเท่คู่ไหนไม่โผล่มาเลย งั้นแสดงว่า ใช่แล้วล่ะ
คู่นี้
และตลอดทริปโมเมนต์หวานนะคะไปกินไปเที่ยวคู่รักอื่นไปคาเฟ่กันหวานๆคู่เราเล่นเกมช้อปปิ้งเสื้อบอลคู่กันรองเท้าวิ่งคู่กันทั้งยังมีการถ่ายรูปคู่กันหวานแต่งตัวคู่รองเท้าคู่เที่ยวแบบไม่มี plan ตกรถไฟด้วยกันท้ายคลิปยังมีการขึ้นข้อความโดยได้ขอบคุณทุกคนและคุณธนพลสำหรับทุกอย่างไม่มีธนพลก็ไม่มีที่ยักษ์เอ๋ยด้วยท่ามกลางกระแสแฟนคลับค่ะเสียดายมากหากทั้งคู่เลิกราอยากให้กลับมาเหมือนเดิมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตหลายคนนะคะก็ยังคงค้างคาใจและยังไม่รู้แน่ชัดว่าสาเหตุที่ทั้งคู่เลิกกันเป็นเพราะอะไรนะคะจนกระทั่งล่าสุดค่ะทางด้านของคุณมิ้นเพื่อนสนิทอีกคนนะคะของเชียร์ฑิฆัมพรได้มีการเผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่นะคะระบุว่าเจอเชียร์ล่าสุดก่อนไปญี่ปุ่นเหมือนทั้งคู่คบกันจุดจุดหนึ่งก็คิดถึง step ต่อไปซึ่งทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหากันเลยมือที่3ไม่มีเลยด้วยซ้ำเข้ากับที่บ้านได้ดีแต่คุยกันว่าจะไปยังไงกันต่อในอนาคตโดยยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่ฝ่ายชายไม่มีการขอแต่งงานก็เลยเลิกแต่ทั้งคู่มีการคุยกันแล้วว่าจะเอายังไงโดยมิ้นได้เผยว่า เชียร์ก็เครียดเพราะว่าทั้งเชียร์และบิ๊กไม่มีอะไรไม่ดีเลยเหมือนจิ๊กซอว์ลงล็อกพอดีเป๊ะขนาดนั้นไม่ใช่มีใครไม่ดีส่วนเรื่องอนาคตของทั้งคู่ก็ไม่รู้นะเขาไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้เกลียดกันไม่ได้มีปัญหามือที่3เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อย้อนเส้นทางความรักนะคะที่เชียร์เคยเล่าผ่านรายการต่างๆที่เริ่มต้นจากความไม่ชอบแต่สุดท้ายก็แพ้ความสม่ำเสมอรวมทั้งเหตุผลที่ไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกโดยเชียร์ได้เผยจุดเริ่มต้นรู้จักบิ๊กว่าเรียนคอร์สธุรกิจด้วยกันไม่ได้ถูกใจตั้งแต่แรกไม่ได้ชอบแต่ว่าเป็นเพื่อนกันมาตลอดซึ่งเชียร์บอกว่าเป็นคนที่แพ้ความสม่ำเสมอเพราะว่าความสม่ำเสมอต้องใช้เวลามากกระทั่งวันหนึ่งที่ระยะเวลามันผ่านไปค่อนข้างนานพอสมควรรู้จักกันว่าจะมาใช้สถานะคำว่าแฟนก็ประมาณ2ปีโดยเชียร์เผยว่าเขาไม่ได้สนใจเราจากข่าวหรือจากอะไรเลยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นด้วยคลาสเรียนทุกคนเป็นเพื่อนกันใหม่ทั้งหมดแล้วมีช่วงหนึ่งที่เราต้องไปต่างประเทศด้วยกันแล้วจังหวะบินกลับมาเหตุการณ์จับพลัดจับผลูเหมือนละครจับวางเลยค่ะจับมาให้นั่งคู่กันแล้วจริงๆกลับมา3คนจริงๆจะขอนั่งด้วยกันแต่ที่มันไม่ได้แล้วเหลือแค่เชียร์นั่งกับเขาแบบนั้นแล้วคนนี้ก็มานั่งคนเดียวแล้วเราก็ขอให้เขาสลับตั๋วขอให้เพื่อนเรามานั่งเขาก็ไม่ยอมมันก็เลยกลายเป็นเรานั่งคู่เขามาตลอดทางเลยทำให้ได้มีโอกาสคุยกันเขาบอกว่าเขาเริ่มประทับใจเราตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นเชียร์ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะช็อตที่ถูกขอเป็นแฟนบิ๊กก็ขอต่อหน้าซึ่งเชียร์เผยว่ารู้จากการกระทำแล้วว่าบิ๊กอยากจะขยับความสัมพันธ์โดยพูดมาคำหนึ่งว่าเมื่อไหร่จะใช้คำว่าแฟนกันได้เชียร์ก็ตอบเขาไปว่าอยากใช้ก็ใช้สิขณะที่ทางด้านของบิ๊กเผยว่าโดนเชียร์ปฏิเสธหลายครั้งแต่ในความรู้สึกของตนคิดว่าเชียร์คือคนที่ใช่ประทับใจที่เป็นตัวเองซึ่งในตอนนั้นเชียร์บอกว่าบิ๊กน่าจะทุ่มเทให้ผิดคนเกรงใจเวลาทำอะไรดีๆให้แล้วไม่ได้อะไรดีกลับไปซึ่งถึงแม้จะปฏิเสธแต่บิ๊กก็ไม่ดราม่ายังเป็นเหมือนเดิม Good Morning ทุกเช้าเหมือนเดิมและทำทุกวันเวลาที่อยู่ด้วยกันบิ๊กมีเหตุผลมากมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนไม่หยุ่มหยิมแต่เชียร์เป็นคนที่หยุ่มหยิมมากเป็นคนขี้น้อยใจขี้งอนแต่ตอนนี้มีเหตุผลขึ้นมากเพราะว่าเราโตขึ้นเรื่องแต่งงานยังไม่คิดดูไปเรื่อยๆเพราะว่าการแต่งงานคือภาพอนาคตที่สำคัญแต่ไม่เคยเห็นภาพตัวเองแต่งงานไม่เคยคาดหวังเป็นคนกลัวเจ็บเพราะว่ารักใครเป็นคนที่รักจริงมากส่วนเรื่องลูกก็ไม่เคยคิดว่าอยากมีลูกด้วยซ้ำมองภาพตัวเองไม่ออกเพราะว่าเรามองภาพแค่ทำงานทำงานการที่จะไปสู่การมีบุตรหรือเลี้ยงลูกมันอาจจะมีไปอีก step แต่ตอนนั้นคือเราต้องมีเวลาจริงๆเคยคิดปิดประตูเรื่องมีลูกแต่เราคิดของเราฝ่ายเดียวไงแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่กันเป็นคู่กับใครสักคนเราก็ต้องฟังเขาด้วยคุยกับเขาด้วยขณะที่ทางด้านของบิ๊กนะคะได้บอกว่า รักกันทุกวัน อยากให้เชียร์มีความสุขในทุกๆวันที่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่อยากเห็นเชียร์เจ็บปวด อยากให้มีความสุขตลอด และจะทำให้ดีที่สุด อยากอยู่อย่างนี้ไปข้างกันเรื่อยๆ ดูแลเชียร์ให้ดีที่สุด ท่านผู้ชมคะแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของเขาก็ยังดีอยู่นะคะ ในอนาคตก็ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าแฟนคลับอาจจะมีหวังนะคะ ก็คงได้แต่ลุ้นกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ